สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาบอกประวัติแม่ไก่ แต่ละตัวนะครับที่ผมมีนะครับ ก็บางท่านก็ยังไม่ทราบนะครับว่าแม่ไก่นะครับ เป็นสายไหนนะครับ บางคนก็ ยังลังเลนะครับ ผมก็เลยวันนี้จะมาบอกแม่ไก่ทุกตัวนะครับ คลิปละตัวนะครับ นี่ก็คือแม่ที่หนึ่งนะครับ แม่ที่หนึ่งก็คือแม่จุกนะครับ แม่จุก สายเขานะครับ จะเป็นของพี่ ชินทวีฟาร์มนะครับ หรือถ้าใครไม่รู้จักนะครับ ให้นึกถึง เสี่ยเผือกนะครับ ชมรมฝั่งธนนะครับ ก็พี่ชินนี่จะเป็น ฟาร์มที่นำพ่อไก่แม่ไก่มาจากเสี่ยเผือกนะครับ แม่นี้นะครับ พ่อเขาจะเป็นเจ้าจุกสวรรค์นะครับ ส่วนสายแม่นะครับ จะเป็นคู่เกิดเพชรมรกตนะครับ บวกเมสซี่โรนลโด เพชรแดงแรปเตอร์นะครับ นี่ครับ แม่จุกนี้จะให้ลูกส่วนมากนะครับ จะไม่ค่อยจุกนะครับ จะให้ลูกไก่เป็นไก่ป่าไวนะครับ บ้าตีนะครับ ตัวนี้นะครับ แม่นี้ผมได้ทั้งหมด4ชุดนะครับ หรือ4ข้อนะครับ ตัวเมียผมไม่ได้เก็บไว้เลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าแบ่งไปหมดนะครับ นี่ก็คือข้อที่4นะครับ ข้อนี้จะเป็นลูกเจ้าเยียขาวนะครับ เจ้าเยียขาวก็เป็นลูกชายมหานครนะครับนี่ครับ แม่จุกนะครับ ประวัตินะครับ แต่ละตัวนะครับ เพราะว่า บางท่านก็ ยังไม่ทราบนะครับว่าแม่ไก่แต่ละตัวนี่เป็นสายไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกทุก ตัวนะครับ วันละตัวนะครับ ผม วันอาจจะวันละตัว2ตัวนะครับ ครับสำหรับลูกค้าที่โทรมาสอบถามนะครับ บาง ท่านผมก็ไม่ได้รับนะครับ เพราะว่า ตั้งแต่7 โมงเกือบถึงเที่ยงนะครับผมจะอยู่กับไก่นะครับ ผมจะไม่ค่อยได้จับโทรศัพท์นะครับ ผมจะจับโทรศัพท์ประมาณเที่ยงไปถึงประมาณบ่าย 4 โมงนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เช้าผมก็จะให้ข้าวไก่จะกวาดขี้ไก่นะครับ แล้วก็จะ ล่อไก่บินกล่องนะครับ จะไม่ค่อยมีเวลานะครับ จะไปว่างประมาณหลังเที่ยงไปถึงประมาณ4 โมงเย็นนะครับ หลังจาก4 โมงเย็นไปนี่ผมจะ ให้ข้าวไก่นะครับ จะไม่ค่อยว่างนะครับ จะเก็บไก่นะครับ เก็บลูกไก่นะครับ ก็ ยังไงก็ขออภัยลูกค้าด้วยนะครับ ที่โทรมาแล้วผมไม่ค่อยจะรับนะครับ ถ้าลูกค้า สะดวกช่วงบ่ายก็ให้โทรมาประมาณช่วงบ่ายนะครับ เพราะว่าผมจะว่างเวลานี้นะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาอัปเดตแม่ไก่ทุกตัวนะครับ ให้ลูกค้า ได้ฟังนะครับว่าแม่ไหนเป็นสายไหนนะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ